ตอนที่สาม การออกแบบสนามวู้ดบอล
ซึ่งรูปแบบของสนามก็จะเป็นไปตามกติกาเรื่องสนามดังนี้
การออกแบบสนามวู้ดบอล หนึ่ง ในหนึ่งสนามวู้ดบอลต้องมี ยี่สิบสี่ สนามการแข่งขัน และแต่ละสนามการแข่งขันจะมีประตูอยู่หนึ่งประตู สอง ในจำนวน สิบสอง สนามการแข่งขัน รวมแล้วควรมีระยะทางมากกว่า เจ็ดร้อย เมตร สาม พื้นผิวสนามควรเรียบและเสมอกัน สี่ สนามการแข่งขันควรเป็นทางตรงหรือทางโค้งตามลักษณะธรรมชาติของพื้นที่ ห้า บนสนามควรมีการจัดสิ่งกีดขวาง หก ตามขนาดของสนามวู้ดบอล แต่ละสนามการแข่งขันจะมีระยะแตกต่างกันตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร เจ็ด สนามวู้ดบอลสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศ แต่ต้องไม่ขัดกับกฎกติกาเบื้องต้น แปด เส้นเขตสนามการแข่งขัน ควรใช้เชือกสีขาวหรือสีเหลืองที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เซนติเมตร